ดีดย้ายยุ้งข้าวนะครับผม หลังที่สองนะครับ เมื่อวานหลังแรกนะครับผม ทำทางฝนตกนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับผม ต้องเร่งนะครับ หลังที่สองนะครับผม เหลืออีกหนึ่งหลังนะครับ หลังไม่ใหญ่นะครับผม หลังเล็กๆนะครับผม เสาหกต้นนะครับผม หน้างานที่ขอนแก่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ย้ายประมาณ 100 กว่าเมตรนะครับ หลังไม่ใหญ่ครับผม หลังเล็กๆ สนใจติดต่องานได้ครับผม 0930631167 นะครับ หลังนี้ขนย้ายประมาณ ตีไว้ประมาณ 200 เมตรนะครับผม ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับผมหลังนี้นะ ก็จะอยู่ประมาณ 8,000 กว่า 9,000 นะครับผม คุยได้นะครับ ไปคลิปสั้นๆนะครับผม จะถ่ายให้ดูไปเรื่อย ดีกว่าจะรื้อทำใหม่นะครับผม ถึงแล้วนะครับ เขาก็จะเอาไว้นะครับผมเอาไปตรง โรงเฟียงนะครับผม โรงเก็บฟางเก็บเฟียงนะครับ เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงที่พักนะครับผมเมื่อคืนก็พักตรงนี้นะครับผม ทีมงานนะครับ กำแพงกำแพง ถ้าเป็นเดินนะถ้าเป็นถอยหลังเข้ามานะแจ๋วเลย ผ่านผ่าน ขึ้นล้อตรง เป็นยุงข้าวเก่าแก่นะครับผม แต่พ่อแต่แม่นะครับผมเขาไม่อยากรื้อนะครับ เขาก็จะเก็บรักษาไว้นะครับผม ดีดย้ายมาเพื่อได้เก็บข้าวเล็กน้อยๆนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ช่วงนี้อาจไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับผม ไม่ค่อยมีเสียงนะครับผมเป็นหวัดนะครับ อาจจะได้ลงคลิปสั้นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็สนใจติดต่องานครับผม 0930631167 ครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปเลยครับ ID ไลน์ตามเบอร์โทรเลยครับผม ราคาคุยกันได้ครับผม สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ